12.4-24 เข้ามาเพิ่มอีก 1 คู่นะคะสำหรับตัวนี้ยี่ห้อโอตานีค่ะรหัสสินค้า 561 นะ พี่ๆท่านใดที่สนใจก็โทรหาน้ำตาลแจ้งรหัส 561 มาหาน้ำตาลได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้รุ่น F37 นะคะ สภาพดีนะ ตัวนี้สวยนะ แต่ว่าน้องมีตำหนิ 1 จุดน้ำตาลก็เลยขอปล่อยไม่แพงละกันเนาะ ดอกสวยนะ ดอกถือว่าเหลือเยอะนะคะสำหรับ 12.4-24 นะ ดอกเท่านี้หรือว่าถือว่าเหลือเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็น้ำตาลขอปล่อยที่ราคาคู่ละ 6,500 ละกัน ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ แบบ ให้ไปราคาไม่แรงเลยนะพอน้องมีตำหนิเดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมตำหนินะตำหนิมันจะเกิดจากด้านในนะคะ ก็งงเหมือนกันนะตำหนิเกิดจากด้านในนะคะ เป็นรอยขีดๆจากด้านในนะคะ แต่ไม่ทะลุไปถึงด้านนอกนะคะ แต่ด้านนอกจะมีรอยตะปูทิ่ม1จุดตรงนี้ ก็คือรอยตะปูทิ่มอ่ะมันดันตรงกับไอ้รอยตำหนิตรงนั้นพอดีนะคะ มันก็จะมีรอยตะปูทิ่ม1จุด แต่ด้านในก็จะเป็นเหมือนผ้าใบขาดนะคะ ไม่ได้ทะลุถึงด้านนอกนะคะตำแหน่งเดียวกันกับที่รอยตะปูทิ่มนะคะ พี่ๆท่านใดที่รับไปเนาะน้ำตาลก็จะปะด้านในไว้ให้นะคะ ก็รวมส่งให้ในราคานี้แหละ 6,500 บาทนะคะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง สนใจโทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะ